สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ขออนุญาตนะครับนำเสนอด้วยนะครับ ช่องพังแป็ปซี่นะครับ กับน้องอ้อมนะครับ วันนี้มาบรรยากาศตอนเย็นนะครับ มารับพี่แป๊บซี่นะครับ ไปรับ ไป ไลฟ์สดครับ ผลไม้หวานๆนะครับ อาหารเสริมครับ ช่องพังพี่แป๊บซี่กับน้องอ้อมนะครับ พังยายแป๊บซี่กับน้องอ้อมนะครับ ผม วันนี้ก็ได้มา หลายวันแล้วนะครับ ที่ไม่ได้มา ลงคลิปนะครับ ก็ อยาก เวลาก็ปลูกอ้อยนะครับ ค่ำครับผม อ้อยสามปีแล้วครับลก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 แล้วก็ปลูกใหม่นะครับผม ก็มารับที่เป๊ปซี่ครับกับน้องอ้อมนะครับ วันนี้ ได้ได้ควานมาอย่างดีครับ ควานน้องฟาง น้องฟาง ไม่ได้ไปเรียนวันนี้ครับ วันนี้ไม่ได้ไปเรียน โรงเรียนปิดนะครับ ก็ได้มานั่งพี่เป๊ปซี่นะครับ เป็นควานให้พี่เป๊ปซี่ น้องอ้อมก็ควานหน่วยนะครับ ผม น้องอ้อมเดินไปโน่นแล้วนะครับ น้องอ้อมเดินไปเกือบจะถึงฝั่งมูลแล้วนะครับ ผม โอ้โหพี่เป๊ปซี่เดินรีบเลยนะครับ เดินไปทันเลย คุณตาก็เดินไปทันพี่เป๊ปซี่แล้ว ขายาวกว่า ทีนี้ก็ใกล้จะเป็นหอบแล้วครับ <laughs> พี่เป๊ปซี่เดินเอาเดินเอาไม่เหนื่อยเลย อ้วนตึ๊บพี่เป๊ปซี่นะครับ ก็ได้จาก คุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับ ที่เมตตานะครับผลไม้เป๊ปซี่จึงได้ทานตอนเย็น ได้เนื้อหนังบางสาอ้วนเลยนะครับ ผม ดูเดินนะครับ สาวสวยเดิน โอ้เดินไม่ทันเลยครับ มีน้ำไหลผ่านแม่น้ำมูลด้วยนะครับ น้ำลดแล้วครับผม อ้าวแปะกินอีกแล้วครับ ไม่ยอมให้ตัวเองอดนะครับพี่เป๊ปซี่อะไรเก็บกินได้หมดเลยแหละ โอ้ ไปนั่งมอเตอร์ไซค์ก่อนครับเอามอเตอร์ไซค์มานะครับมอเตอร์ไซค์เก่า แต่ก็นั่งได้ครับผม โอ้โหโทรศัพท์เสื่อมแล้วครับเนี่ย ถ่ายไม่ถึงวิเลยนะครับแบตหมดเลย ไม่ได้มาทำคลิปกับโทรศัพท์ เก่าแล้วครับเริ่มเสื่อมนับสี่ห้าปีแล้วครับ iPhone เลยไม่ได้มาทำคลิปเลย ที่ทำก็ยังไม่ได้ถึงไหนเลยนะครับแบตเสื่อม แบตถ่ายไม่ได้คลิปเดียวเลยครับผมแบตหมด จะซื้อไหมก็ <laughs> ทุนไม่มีเลยครับช่วงนี้ครับ ภาพสวยคมชัดก็ iPhone นะครับ ความคงทนก็ iPhone นะครับผม นี่ใช้ได้นานนะครับ ซื้อมือสองเขาก็ใช้ได้ประมาณสี่ปี เข้าปีที่สี่ก็แบตเสื่อมแล้วนะครับผม จะ ซื้อใหม่ก็ทุนทรัพย์หมด นี่ ใช้ของเก่าดีไปก่อน อาบน้ำนะครับถึงแล้วนะครับ ได้กี่นาทีหมดแบตแล้วครับได้สี่นาทีแบตหมดแล้วครับผม ก็รู้สึกว่าเสื่อมมากเลยนะครับ ถ่ายไม่ชาร์จเต็มมาถ่ายไม่ถึงคลิปก็แบตหมดแล้ว ทีนี้จะถึง สิบนาทีหรือเปล่า เป๊ปซี่ กินน้ำนะครับตอนเย็นน้ำมูลไหลผ่าน ฝั่งนู้นก็ฝั่งชุมพลนะครับต้นยูคาฝั่งชุมพลฝั่งนี้ก็สตึกนะครับผม อำเภอสตึกฝั่งชุมพล ข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นสุรินทร์นะครับผม นี่ก็ ดูบรรยากาศนะครับพี่เป๊ปซี่กับน้องอ้อมกินน้ำนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆอาบน้ำมูลครับธรรมชาติอย่างนี้ก็ หาได้นะครับเฉพาะที่ บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับผม น้ำมูลไหลเหมือนกับแม่น้ำแฟนะครับ แม่น้ำแฟจะไหลช่วงเย็นนะครับ โอ้ช่วงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงบ่ายโมงก็ไหลแล้ว น้ำคงจะเยอะ น้ำมูลนี้ถ้า ถึง ปีใหม่ก็ลดเกือบหมดเลยนะครับ ก็บรรยากาศกินน้ำไหล ส่วนมาก ช้างจะกินน้ำเยอะกับน้ำไหลนะครับกินเยอะกว่าน้ำนิ่งนะครับผม พี่เป๊ปซี่มองกล้องเลยนะครับ อ๋อไม่ลงอาบน้ำมองกล้องเลยครับผม ก็เป็น พี่เป๊ปซี่ลงเป็นน้องอ้อมองก่อนแล้ว น้ำนี่ครับ คลิปก่อนน้ำเต็มฝั่งคลิปนี้น้ำครึ่งฝั่งแล้วครับผม ก็บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผม เอาเป๊ปซี่รอ ทางลงเหมือนกันอาบเลยพี่เป๊ปซี่ แบตเริ่มจะหมดเลยครับนี่แบตชาร์จมาเต็มนะครับ เครื่องเก่าเลยแบตเสื่อมนะครับผมก็ เก็บทุนซื้อก็ คงจะยากนะครับเพราะ iPhone มันก็แพง กินน้ำอีกกินให้อิ่มพี่เป๊ปซี่กินให้อิ่มเลยน้ำไหล วันนี้น้องฟางมานั่งเป็นควานเลย ก็ขอขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับทุกท่านและ ท่านผู้ติดตามช่องพังแป็ปซี่นะครับที่เป็นกำลังใจและเมตตาผลไม้นะครับขอให้ท่านทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ ขอให้คลาดแคล้วนะครับในอันตรายทั้งปวงนะครับ อย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยทุกท่านเลยนะครับ อาบน้ำนะครับมุดน้ำเลยพี่เป๊ปซี่มุดน้ำเลยจะได้ใครขี้ใครออก ขี้ดินออก จะได้เจ็ดนาทีเลยนะครับแบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เต็มนะครับ ถ่ายได้คลิปเดียวหมดแบตแล้วนะครับแบตเสื่อมมากเลย
เอ็นมาลง ลง
ก็เมตตาด้วยนะครับผลไม้ด้วยนะครับตอนเย็นห้าหกโมงเย็นห้าโมงเย็นนะครับ เริ่มทุกวันเลยนะครับ หกเมื่อคืนก็เหลือเยอะนะครับ ไหลไม่หมดเลยนะครับ ก็เมตตาด้วยนะครับมาเมตตา แนะนำด้วยนะครับพูดคุยได้เลยนะครับช่องพังแป็ปซี่ ต้อนรับคุณพ่อคุณแม่เสมอนะครับ ยินดีเสมอนะครับผม ติเตือนได้เลยนะครับช่องพังแป็ปซี่น้องอ้อมนะครับ น้องอ้อมแป๊บซี่ใจดีนะครับ มุดน้ำอีกมุดน้ำอีกเลยเป่าน้ำมุดน้ำให้หน่อย เร็ว แนบลงหน่อยพี่เป๊ปซี่ มุดลงหน่อย เล่นให้หายร้อนไปเลย ถูหลังหน่อยฟางหันไปถูหลังหน่อย ให้คลิกขี้ใครออกหน่อย โอ้น้องอ้อมครับน้องอ้อมครับ อ้อมนี่ ตัวเต็งเลยครับที่เล่นน้ำตีน้ำนะครับตัวเต็งเลยน้องอ้อม ผ่านมาก็หลายวิธีนะครับ โลกสวยก็ไปมาอยู่แล้ว น้องอ้อมกับแป็ปซี่นะครับ สู่ชีวิตมาด้วยกันน้องอ้อมพี่แป็ปซี่นะครับก็หลายปีนะครับ เจออุปสรรคหลายๆด่านก็ผ่านมาด้วยดีนะครับ ช่วงโควิดก็ได้มีคุณแม่นะครับมาเมตตา อยู่ได้และได้อยู่บ้านนะครับก็ บุญของช่องพังแป็ปซี่และก็ครอบครัวแป็ปซี่ด้วยนะครับและก็ครอบครัวแป็ปซี่ด้วยนะครับก็ ดีใจมากเลยนะครับคุณแม่นะครับ หมุดอีกพี่แป็ปซี่อาบน้ำอีก โอ้ เลี้ยง
เงี้ย
จอตะดอข้างๆคลาสจอตอซอปิ้ง เออ ก็ฝากช่องด้วยนะครับช่องพังแป็ปซี่ครับกับน้องอ้อมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ช่องพังแป็ปซี่กับน้องอ้อมด้วยนะครับกราบสวัสดีครับโชคดีทุกท่านเลยครับผม